ไอติมมันออกมาจากรู อีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือให้น้องน้องหมาบางแก้วนั่งลงแบบนี้ แล้วก็ทำความรู้จักกับเพื่อน มันจะลดความสุ่มเสี่ยงลงได้เยอะมากเลย นะคะ เขาจะมีความคลายมากขึ้น หรือสงบมากขึ้น สมดุลมากขึ้นด้วยนะคะ พยายามให้ทุกส่วนของร่างกายเขาสัมผัสพื้นให้ได้มากที่สุด แต่ว่าไม่ต้องให้เขานอนตะแคงนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้สึก ไม่มี self esteem นะคะ ขาด confidence ไปเลย ก็ให้เขานั่ง <laughs> ไอตัวนั้นมันจำปีนะคะ ไอพี่จูมันลุกขึ้น แล้วก็แอ๊บแอ๊บไปเลย <laughs> ไอตัวนั้นมันจำปี เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เขาเป็นหมามีเจ้าของแหละ แต่เราเรียกเขาว่าไอไอติม เพราะเสียงมันเหมือนรถไอติมมาก พี่จุ๊บเขาจะห่วงก้น เหมือนหมา มันหมา แทบทุก เอ่อ หมาที่มี confidence เยอะๆนะคะ เขาจะห่วงก้นหน่อย โอเค ดม ดมซะไอติมเอ้ย <laughs> นั่นตกใจ โอเค พี่จุ๊บดมไอติมดีๆนะลูก เราต้องพยายามโฟกัสทั้งกล้อง แล้วก็โฟกัสทั้งหมาไปด้วยตัว ดูหมาผ่านกล้องนะคะ ดูพฤติกรรมมัน ดูพฤติกรรมมัน โอเค ปล่อยหย่อนๆหน่อยนะคะ หย่อนๆหน่อย ดูพี่จุ๊บมันก็ไม่ได้วางตัว อันนี้คือพี่จุ๊บอยากเล่นนะคะ กระโดดเมื่อสักครู่นี้ แต่พี่จุ๊บเขาจะมีพฤติกรรมการเล่นที่ถ้าเป็นเพื่อนต่างบ้านเขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยก็ได้นะคะ เขาจะกระโดด โอเค นะคะ นี่เริ่มสนุกกัน แต่ว่าไม่อยากให้เข้าไปเล่นในวัดนะคะ เพราะว่าในวัดมี มีเจ้าถิ่น มีวัด เอ่อ มี มีน้องหมาที่อยู่ในวัดค่อนข้างเยอะ ต้องขออภัยหากมันจะตึงบ้างหย่อนบ้างในเวลานี้นะ พี่จุ๊บ พี่จุ๊บไม่เข้าลูก ไม่เข้า ไม่เข้า เขาอยากเล่นกันนะคะ คือวิธีการเล่นของพี่จุ๊บก็เขาจะไล่แล้วก็ปล้ำนะคะ ไล่แล้วก็ปล้ำ ปล้ำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการตีกันนะคะ พี่จุ๊บไม่ข่มน้องนะลูก นั่นก็จะรอดแต่พี่จุ๊บเข้าวัดเลยเนี่ย พี่จุ๊บไม่เข้าวัดลูกร้อน มันจะไปเดือดร้อนหมาในวัดไง <coughs> เพื่อนใหม่ แต่ก็ มันมันยากหน่อยนะคะ เพราะว่าหากเรา <laughs> หากเรามีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นโดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะไปสร้างความกลัวให้คนอื่น อย่างเช่นทุ่งนาเนาะแถวบ้านเรามีทุ่งนาอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเล่นทุ่งนาแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีทุ่งนา เราก็ไปปล่อยเล่นใน ในพื้นที่ที่เขากองดินนะคะ ก็จะทำให้หมากระชับสัมพันธไมตรีกันได้มากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับพวก primitive เนี่ย ไอ้จูมันบอกว่าหมดสนุกเลยแบบเนี้ย ถ้าหมูจุ๊บไม่มีอิสระแบบนี้หมูจุ๊บกลับบ้านดีกว่าหมูจุ๊บบอก ปล่อยให้น้องมันดม ไหมลูก เวลาที่เราพาพี่ Droopy ไปเดินแต่ละครั้งในสถานที่จริงนะคะ เราเจอสถานการณ์เยอะมาก เราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพี่ Droopy นะคะ เรียนรู้พฤติกรรมหมาไม่ว่าจะเป็น <laughs> เขี่ยซะแรงเลยไอ้หนูเอ้ย อ๋อพี่จุ๊บอยากกลับบ้าน คือพี่จุ๊บเขาอยากจะเป็นอิสระแล้วก็วิ่งไล่กับเพื่อนเป็นอิสระในที่นี้นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถให้เขาได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่บ้านที่ที่เราคุ้นเคย แล้วก็คนอื่นเขาก็ยังไม่คุ้นเคย แล้วมันไม่ใช่สถานที่ที่จะเป็นที่หมาวิ่งอะไรแบบนี้นะคะ public dog park เนาะมันไม่ใช่แบบนั้น เสียงเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นเสียงเวลาที่พี่จุ๊บใช้ ไม่ได้แบบต้องการที่จะทำร้ายนะคะนะเห็นไหม เราจะเรียนรู้ทุกๆเสียง ทุกๆลักษณะเสียง ทุกๆวิธีการเห่าของหมาของเราเองนะคะ แล้วก็ของสายพันธุ์นั้นๆไปด้วย เยอะมากนะคะ การที่เราได้ออกไปเดินกับหมาได้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะ หรือไม่ได้มีโอกาสไปเดินกับหมา แต่ว่าเราอยู่กับบ้านมีน้องหมานะคะ เราก็สังเกตหากมีหมาหลายตัว สังเกตพฤติกรรมของเขาเล่นอย่างไรนะคะ เสียงเห่าแบบไหน การที่เขาไปขุดเจออะไรเห่าเสียงยังไง ขู่เสียงยังไงอย่างนี้นะคะ เราได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากเหมือนกัน เป็นประโยชน์มากนะคะ แต่สำหรับพันธุ์บางแก้วเนาะ การให้เขาเข้าเพื่อน การที่เจ้าของได้เรียนรู้หมา เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรามีหมาที่พร้อมที่ตื่นตัวสูง มนุษย์ ตื่นตัวได้นะคะ หมายถึงตื่นทางด้าน จิตใจคือเปิดเรียนรู้นะคะ มอง มีมีดีเทลเยอะๆนะคะ แต่ว่า จิตใจต้องนิ่งสงบไปด้วยนะคะ ห้ามตื่นตระหนกนะคะ พอแล้วไหม <laughs> มัน อะไรกันอะไรกันนี่อะไรกันนี่น่านน่านขึ้นน่าน จัดการซะเนาะแล้วขึ้นพี่จูบโอ้ยมันแม่นแนวขึ้นเนาะลูกเนาะ ตัวเทิกได้นี่ฮะตัวเทิกได้นี่ ตัวเทิกได้เฮ้ยฮะตัวเทิกได้เฮ้ย ไม่เอาน้องเขาไม่อยากเล่นแบบนั้นลูกมันแรงหนูตัวใหญ่กว่าน้องด้วย ไอติมมันน่าจะปีปีกว่าๆไม่เกินสองปีนะน่าจะ มันยังเด็กอยู่เลย โอ้ยเฮีย หมาเขาเฮียเหมือนตัวจูบ พี่จูบบ่เอาลูกบ่แลนบ่แลนไปหันพระเพิ่นสิให้ตัว พระเพิ่นบ่ให้ดอกแต่ว่ามันบ่เหมาะสม ไปเมื่อยิ้มใจ ไปกันนะไอติมนะไอปิ๊กบ้านแล้วเนอะไปพี่จุ๊บได้กลับบ้านแล้วครับ